สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ฟาร์มนะครับ วันนี้จะมาทดสอบฟลัดไลท์ LED 100 วัตต์นะครับ แบบ 2 ชิป อันนี้เป็นตัว 100 วัตต์นะครับ จะมี 2 ชิป ชิปหนึ่ง50 วัตต์นะครับ ตัว body จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะมีแผงระบายความร้อนอยู่ด้านหลัง นี่นะครับเป็นแผงต้องเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะระบายความร้อนได้ดี มีขาตั้งเอาไว้ยึดปรับระดับได้นะครับ โยกไปโยกมาได้ เอาไว้ส่องป้ายโฆษณานะครับ ส่องลานจอด ตัวนี้ 50 วัตต์นะครับ เอ้ยตัวนี้ 100 วัตต์ มาดูความกว้างนะครับ ความยาวของตัวหลอด นี่นะครับ ความกว้างประมาณ 28 เซน ความยาว ถ้าวัดจาก หลอดถึงหลอดตรงนี้ประมาณ 20 เซนกว้าง แต่วัดถึงสุด ก็ประมาณ 36 เซน จะเป็นแบบ 2 ชิปนะอันนี้รุ่นนี้ ตัวนี้จะโยกได้นะครับ ไว้ปรับระดับตอนเรายึดติดนะครับ ยึดติดอาคารยึดติดอะไรอย่างนี้จะมีรูให้น็อตให้ยึด ตัวแผงข้างหลังมันนะครับ นี่ปรับระดับได้ แล้วก็ล็อกตรงนี้ให้แน่นนะตอนติดตั้งจริง ยึดติดกับน็อตยึดติดกับ ขาตั้งนะครับ แขนส่องป้ายโฆษณา นี่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟดูแสงสว่างของมัน นะครับ ลองดูนะครับ นี่คือความสว่างของตัว 100 วัตต์นะครับ นี่สว่างมากเลยนะครับ นี่จากตัวหลอดตัวโคมเนี่ยครับ นะครับ ห่างจากป้าย ประมาณ 8 เมตรนะครับนี่ มาลองปิดดู นี่นะครับส่องอีกที นะครับ สว่างเลยนะครับนี่อันนี้ตัวโคมมัน มีความสว่างของหลอดไฟ เสียบปลั๊กใช้เลยนะครับ กันน้ำกลางแจ้งอันนี้ ส่องสนามกีฬาส่องลานจอดนะครับ ลองปิดดูอีกทีครับนี่ ส่องไปที่ต้นไม้บ้างอันนี้ นะครับนี่ครับ สว่างมากเลยนะครับนี่จ้าเลยนะครับแสบตาเลยลองหมุนส่องไปทางป้ายเราบ้างอันนี้ ครับลองปิดดูครับ นี่ครับลองเปิดครับนี้ อันนี้ห่างตัวหลอดห่างจากป้ายประมาณ 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ห่างจากฉาก สว่างมากนะจ้าเลยนะครับเนี่ยลองปิดดูอีกที เปิดดู นี่นะครับ ตัว100 วัตต์นะครับ สว่างมากนะครับนี้ ส่องป้ายได้เรื่องเลย กันน้ำกลางแจ้ง รับประกัน2 ปีนะครับ outdoor ลองปิดอีกทีฮะ มืดสนิทนะครับที่นี่ ลองเปิดนะครับ นี่ครับ ส่องลานจอดสนามกีฬาได้เลยนะครับนี่ ลานอเนกประสงค์ลานวัดลานจอดรถ ร้านอาหารได้เลยนะครับ ประหยัดไฟนะครับตัวนี้กินไฟแค่100 วัตต์นะครับมากกว่าหลอดตะเกียบนิดเดียวเอง หลอดตะเกียบก็50-60 วัตต์แล้ว อันนี้สว่างกว่าหลอดตะเกียบเป็น10 เท่านะครับ อัตราการกินไฟนี่แค่100 วัตต์มากกว่าหลอดตะเกียบแค่เท่ากับหลอดตะเกียบ2หลอดนะครับ แต่แสงสว่างมากกว่าหลอดตะเกียบ หลายสิบหลอดนะครับนี่ ลองปิดดูอีกทีนะนี่ เปิดดูครับนี่ เนี่ยครับ ความสว่างมัน ตัวนี้รับประกัน2 ปีนะครับ สั่งซื้อได้นะครับที่ไลฟ์ฟาร์ม โอเคครับขอบคุณครับ